วิสิตทวีปรังสีพรครับ Pilates นี่น่าจะเล่นมาประมาณเกือบปีหนึ่งครับ เตรียมเข้าสู่สังคมสูงวัย นอกเหนือไปจากเราเราเสีย muscle mass เนาะก็พยายามที่อยากจะให้มี flexibility กับ balance ที่ดีขึ้น เพราะความที่เราไม่ค่อย flexible ขยับผิดท่าบ้าง มันก็จะเกิดอาการปวดหลังไปเล่นเวทบ้าง ไปวิ่งบ้าง แต่ว่าไม่ได้ไป address ในเรื่องของ flexibility กับ balance Pilates น่าจะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ครับสำสำคัญเลยเนาะมาเล่น Pilates นี่ใหม่ๆก็จะเกรงนะรู้สึกว่าแบบ เป็นที่ที่ผู้หญิงเล่นซะส่วนใหญ่คนก็พยายามจะคิดอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณครูที่นี่เขาก็ทำให้เรารู้สึก comfortable เนี่ยสบายนะครับความเป็นมืออาชีพสูง จัดการเรื่อง posture เราจัดท่าทางทำนู่นทำนี่แล้วก็ get involved มากกับการที่ช่วยดูแลเราครับ ไม่ไม่ไม่มีอาการปวดหลังครับ มาออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราดู flexible ขึ้นอย่างเงี้ย stretching ทำเอ่อก็รู้สึกว่ารวมๆแล้วเหมือนหยอดกระปุกเนาะทำวันละนิดวันละน้อยอะไรเงี้ยให้เรารู้สึกแข็งแรงขึ้นครับอย่างสำคัญคือ รู้สึกดีครับ